ประวัติศาสตร์จังหวัดตาก เมืองตากเป็นหนึ่งในหัวเมืองของไทย มีอายุเกินกว่า สองพัน ปี เคยเป็นชุมชนโบราณที่มีการเพาะปลูก ล่าสัตว์ การปั้นดินเผา และการหล่อโลหะประเภทสำริด จากหลักฐานการค้นพบซากโบราณวัตถุหลายชิ้น ซึ่งเป็นเครื่องใช้ในยุคโลหะตอนปลาย
ประวัติศาสตร์จังหวัดตาก เมืองตากเรา นามเก่า เวียงระแหง ตากเป็นแหล่งวัฒนธรรม มากล้ำค่า ตากเป็นเมืองประวัติศาสตร์เล่าต่อมา องค์มหาราชผ่านเมืองสี่พระองค์ ทรงทำนุบำรุงสร้างเมืองเรา แต่ก่อนเก่ารุ่งเรืองสมประสงค์ ตากหน้าด่านต้านศึกไทยมั่นคง ให้ดำรงมาจนถึงปัจจุบัน
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือศาลคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดตาก เป็นแห่งแรกของประเทศไทย
ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และอยู่คู่จังหวัดตากมามากกว่า เจ็ดสิบ ปี เป็นที่เคารพนับถือของชาวเมืองตากและประชาชนทั่วไป
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตากประเทืองเลื่องชื่อ ระบือนาม สร้างสยามสุขสมดังใจหมาย พระคุณท่านพระยาตากนั้นมากมาย สุขสบายอยู่ทุกวันนั่นเพราะใคร เสียสละชีวิต อุทิศเลือดเนื้อ ทรงเหนื่อยเพื่อป้องชาติอันยิ่งใหญ่ องค์สมเด็จเจ้าตากสินแผ่นดินไทย จารึกไว้คุณความดีไม่มีใคร
วัดดอยข่อยเขาแก้ว หรือวัดพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชดำรงตำแหน่งพระยาตาก พระองค์ได้เสี่ยงทายที่วัดนี้ว่า ถ้าข้าพเจ้ามีบุญบารมีมากพอที่จะเป็นที่พึ่งของราษฎรได้ ขอให้ไม้เคาะระฆังที่จะขว้างไปยังถ้วยแก้ว ซึ่งตั้งอยู่ห่างประมาณห้าวา ให้ถูกตรงท่อนกลางที่คอดกิ่วของถ้วยแก้วแล้วแตกหักออก อย่าให้ส่วนอื่นของถ้วยแก้วแตกเสียหาย ปรากฏว่าเมื่อพระองค์ทรงขว้าง ไม้เคาะระฆังออกไปก็เป็นอย่างที่พระองค์ได้อธิษฐานไว้
วัดดอยข่อยเขาแก้ว ท่องเที่ยวไป ในแหล่งวัฒนธรรม ไทยเลิศล้ำเลอค่า มหาศาล จากอดีตจนปัจจุบันเหลือบรรยาย มีอีกหลายสถานเนิ่นนานมา ดินแดนถิ่นแผ่นดินพระเจ้าตาก เวียงวังมากสิ่งปลูกสร้างที่ล้ำค่า เป็นเวียงวังที่ประทับเสด็จมา พระมารดาบิดาและครอบครัว
วัดพระนารายณ์มหาราช ตั้งอยู่บนเนินเขาแก้ว ทางทิศใต้วัดดอยข่อยเขาแก้ว ลงไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร มีพระอุโบสถ ซึ่งมีการผูกพัทธสีมาสองชั้น มีกำแพงแก้วล้อมรอบพระอุโบสถ และกำแพงด้านในทำเป็นช่องเล็กๆ สำหรับตามประทีป รอบอุโบสถทั้งสี่ด้าน ซากพระอุโบสถและช่องตามประทีปทรงสันนิษฐานได้ว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะทรงโปรดให้สร้างเฉลิมพระเกียรติพระองค์ที่พระองค์ทรงตีเมืองเชียงใหม่ได้ หลังจากเสด็จกลับจากเมืองเชียงใหม่ในพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้า
วัดสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตากลือนามกันว่าเป็นเมืองที่ ได้เคยมีมหาราชสี่กษัตริย์ เสด็จเยือนผ่านพักมักสร้างวัด เพื่อได้จัดกิจกรรมทำสิ่งดี วัดดอยคอยเขาแก้วบนเนินเขา อ ด้านล่างเล่าเป็นวัดอีกหนึ่งที่ อยู่เชิงดอยไกลกัน นั้นก็มี ส่วนดอกนี้วัดที่ ได้เห็นมา
อุทยานแห่งชาติลานสาง มีพื้นที่อยู่ในอำเภอเมืองตาก อยู่ใกล้ตัวเมืองตากมากที่สุด มีพื้นที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ไร่ เป็นอุทยานแห่งชาติ อันดับที่ สิบห้า ของประเทศไทย ลานสางหรือที่รู้จักกันทั่วไปคือ น้ำตกลานสาง สภาพโดยทั่วไป เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน ปกคลุมไปด้วยป่าสนเขา ป่าดิบเขา ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง และป่าเต็งรัง มีสัตว์ป่าหลายชนิดอาศัยอยู่ในเขตอุทยาน สัตว์ป่าที่พบเห็น เช่น เลียงผา เก้ง กวาง เสือไฟ หมูป่าลิง ค่าง กิ้งก่าบิน เป็นต้น
อุทยานแห่งชาติลานสาง บ้านลานสางอำเภอเมืองเลื่องลือนาม น้ำตกงามสายทานแหล่งท่องเที่ยว ท่ามกลางเขาแวดล้อมด้วยป่าเขียว เป็นแห่งเดียวที่มีอยู่ใกล้เมือง เมื่อยามร้อนผ่อนคลายได้เล่นน้ำ สายหรือค่ำช่ำเย็นเห็นลือเรื่อง พาลูกหลานมาเล่นน้ำคลายขุ่นเคือง น้ำประเทืองลานสางทางเจริญ
เขื่อนภูมิพล อยู่ที่อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เป็นเขื่อนคอนกรีตรูปโค้งขนาดใหญ่ที่สูงที่สุดในประเทศไทยและเอเชียอาคเนย์ ซึ่งจัดอยู่ในอันดับ แปด ของโลก สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า และด้านชลประทาน รอบบริเวณเขื่อนภูมิพลเป็นแหล่งพักผ่อนและแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืด เขื่อนภูมิพลเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากที่สุดคือ การล่องแพ
เขื่อนภูมิพล ภูมิพลนามนี้ที่จงรัก แจ้งประจักษ์พ่อหลวงปวงชนได้ พระราชทานพระนามพระองค์ไว้ ราชรัชชัยเป็นชื่อเขื่อนเมืองเรา กักเก็บน้ำให้ไทยใช้ผลิต ไฟฟ้าคิดประกอบรอบหุบเขา เป็นแหล่งให้พลังงานใหญ่ไม่เบา บ้านสามเงาเมืองตากมากค่ามี
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางเป็นเขตป่าสงวนอนุรักษ์ เพื่อเป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นผืนป่าตะวันตกที่เป็นต้นกำเนิดของแหล่งมรดกโลก สถานที่น่าสนใจในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า โดยจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมโดยละเอียดในปีเดียวกัน ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับพิเศษหน้า สิบสาม เล่ม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตอนที่ สิบเอ็ด ก ลงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีเนื้อที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบ ไร่ มีสภาพภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน มีแหล่งน้ำแหล่งอาหารของสัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์ และมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของเมืองตากคือ น้ำตกทีโลซู
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง น้ำตกทีลอซู เมืองหนึ่งงามนามเพราะแดนอุ้มผาง เขาสะล่างป่าใหญ่ไพรพฤกษา แดนที่เปรียบเทียมวิมานตระการตา เขาน้ำป่าอุ้มโอบรมระรวย แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติประกาศว่า ถ้ำธาราน้ำตกปรกฟ้าด้วย สีครามเด่นขาวมนปนครีมช่วย ใจระรวยระรื่นสุขทุกเสื่อมคลาย
ถ้ำแม่อุสุ ตั้งอยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติแม่เมย อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เป็นถ้ำหินปูนที่มีขนาดกว้างใหญ่ภายในถ้ำมีลำน้ำแม่อุสุไหลเข้าสู่ปากถ้ำเป็นระยะทางโดยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ดังนั้นในฤดูฝนจึงไม่สามารถเข้าไปในถ้ำได้ ถ้ำแม่อุสุมีคูหาใหญ่ๆ อยู่สามคูหา ซึ่งจะมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามมาก
ถ้ำแม่อุสุ ถ้ำสวยทานน้ำใส ไหลลอดผ่าน เป็นตำนานหินย้อยเหมือนพลอยสวย อยู่เมืองท่าสองยางตากอำนวย สร้างโลกสวยเป็นตำนานการเที่ยวไทย แม่อุสุแม่กาสา มาแม่สอด แม่ตลอดแม่ระมาดแม่ไหนไหน สวยงามล้ำถ้ำอุสุแม่น้ำใน ทำลอดไปไหลหลากหากมาชม
น้ำพุร้อนแม่กาสา ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีน้ำพุร้อนจำนวนสองบ่อ มีอุณหภูมิของน้ำสูงถึงประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ปัจจุบันมีห้องบริการอาบน้ำแร่และบ่ออาบน้ำ ซึ่งไม่มีกลิ่นฉุนจากก๊าซกำมะถัน บริเวณโดยรอบบ่อน้ำพุร้อน เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และยังมีถ้ำแม่อุสาที่สวยงาม เป็นถ้ำขนาดใหญ่มีห้องโถง สิบสาม ห้อง มีทางเดินถึงกันได้ทุกห้อง ภายในถ้ำแม่อุสามีหินงอกหินย้อยรูปแบบต่างๆ ภายในถ้ำอากาศโปร่งเย็นสบายไม่อับและเป็นที่อยู่อาศัยของค้างคาวนับล้านตัว
น้ำพุร้อนแม่กาสา ท่องเที่ยวไทยเที่ยวไป ในเมืองตาก เมืองที่มากวัฒนธรรม นำภาษา เมืองที่เคยเป็นหน้าด่านเรื่องผ่านมา บ้านตากพาสร้างสุขอยู่สมบูรณ์ บ้านเมืองชอดแม่สอดเคยปลอดภัย อยู่ไม่ไกลเมืองตากอยากเสื่อมสูญ เพราะเรื่องรุ่งครั้งก่อนยังจำรูน ถิ่นเพิ่มพูนเศรษฐกิจ มานานเนา
อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ เดิมเป็นวนอุทยาน ครอบคลุมพื้นที่ของอำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระ มีพื้นที่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ แนวเขตติดกับอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า อุทยานแห่งชาติลานสาง และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูงชัน สลับซับซ้อน ปกคลุมไปด้วยผืนป่าที่สมบูรณ์ส่งผลให้มีฝนตกชุกตลอดปี อุทยานแห่งชาติน้ำตกผาเจริญมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ดังนี้คือ น้ำตกผาเจริญ น้ำตกป่าหวาย น้ำตกสายฟ้า
อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ เที่ยวเมืองตากหากเลยผ่านย่านแม่สอด ไปตลอดเส้นทางตามวิถี ติดแม่สอดภูเขาสวยป่ายังมี พบพระจากหลักกิโลไม่พอไกล ทางผ่านไปพบพระ ก็จะเห็น ข้างทางเด่นมีป้ายไว้ยิ่งใหญ่ เที่ยวน้ำตกเก้าสิบเจ็ดชั้นอันวิไล ทางผ่านไปพบพระพาเจริญ
เจดีย์ยุทธหัตถี เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์ ณ กรุงสุโขทัย ทรงโปรดให้สร้างพระเจดีย์ขึ้นในบริเวณที่ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพ่อขุนสามชน เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งที่พ่อขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดยกทัพมาตีเมืองตาก ในครั้งนั้นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พร้อมด้วยพ่อขุนรามคำแหงที่มีพระชนมพรรษาเพียง สิบเก้า ปี ทรงติดตามร่วมกรีฑาทัพไปด้วยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทำยุทธหัตถีกับพ่อขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เสียทีข้าศึก พระโอรสจึงขับช้างกระทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนจนสามารถเอาชนะขุนสามชนได้ ทำให้พม่าแตกทัพพ่ายหนีไป จึงทรงสร้างพระเจดีย์บนดอยช้าง ยอดที่เป็นทรงพุ่งเข้าบีนะ มียอดสูงสุดเป็นยอดฉัตรชาวบ้านเรียกว่า เจดีย์ชนช้าง
เจดีย์ยุทธหัตถี ศึกสงครามครั้งโบราณเชี่ยวชาญยุทธ ทุกครั้งสุดประทับใจ ได้ศึกษา ลูกหลานเหลนโรนไทยให้นำพา กว่าได้มาความเป็นไทยไทยเจริญ บรรพบุรุษยุทธหัตถีมีทุกครั้ง ขอน้อมตั้งใจจิตคิดสรรเสริญ ไทยรวมกำลังตั้งมั่นไม่หลงเพลิน จะก้าวเดินสู่สุข ทุกๆคน